สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 24 สิงหาคม 2567 นะครับ เวลาประมาณ 3 ทุ่มนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดหน้าศาลจังหวัดชลบุรีนะครับ บรรยากาศ 3 ทุ่มนี่ยังคึกคักมากเลยนะครับ ตลาดหน้าศาล จังหวัดชลบุรีนี่ ผมมาครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะครับ จุดเด่นของตลาดหน้าศาลนี่ผมคิดว่าเป็น ปลาเผานะครับ ปลาเผานี่กินพื้นที่ไปค่อนข้างจะเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นราชาปลาเผานะครับ เป็นปลาทับทิมนะครับปลาทับทิมตัวใหญ่ แล้วเขาก็มีพื้นที่ให้นั่งนะครับ มีพื้นที่ให้นั่งมี ผักเป็นบุฟเฟ่ผักนะค่อนข้างจะ เยอะนะครับ มีน้ำจิ้มมีหมูกระทะมีอาหารไทยนะครับ ราชาปลาเผาเนี่ย มีชุดเมี่ยงนะครับ เติมฟรีไม่อั้นนะครับสำหรับผัก ราชาปลาเผานะครับ มันกินพื้นที่ค่อนข้างจะกว้างนะครับ ในส่วนของตลาด บรรยากาศคึกคักมากนะครับ สำหรับร้านปลาเผานะครับร้านราชาปลาเผา คนก็มากินเป็นครอบครัวนะครับ ก็จะมีโต๊ะญี่ปุ่นให้นั่งนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างจะดีนะครับ ลมเย็นสบาย นะครับฝนไม่ตกนะครับครึ้มๆนะครับทำท่าว่าจะตกแต่ไม่ตก นะครับ เดี๋ยวผม พาไปดูปลาเผาตัวใหญ่นะครับ เป็นปลาทับทิมนะครับตัวใหญ่มากนะครับ ผมไม่รู้ว่าราคาชุดละเท่าไหร่นะครับ ผมยังไม่เคยทานนะครับ สำหรับราชาปลาเผานะครับ แต่ว่าปลา ทับทิมนี่ตัวใหญ่มากนะครับ ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับสำหรับปลาทับทิมนะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับปลาทับทิม ขายค่อนข้างจะดีนะครับ คึกคักมากนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ร้านชบานะครับชบาราชาปลาเผา นี่นะครับตรงด้านหน้าจะเป็น ศาลแขวงชลบุรีนะครับ ตรงด้านหน้านี้ครับ ก็เลยเรียกว่าตลาดหน้าศาลนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเปิดกี่โมงนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 3 ทุ่มกว่านะครับ อันนี้เป็นร้านชบาเมี่ยงปลาเผานะครับร้านนี้ ร้านเมื่อกี้ก็เป็นร้านไข่นะครับไข่ราชาปลาเผานะครับ ฝั่ง ต่อมานี่ก็จะเป็นฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวผมบนให้ดูนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น มหาราชาปลา มหาราชาเมี่ยงปลาเผานะครับ จุดเด่นก็คือเป็นปลาเผานะครับ
เพิ่มได้ด้วย
นี่เป็น มหาราชาเมี่ยงปลาเผานะครับ เป็นโต๊ะนั่งอย่างดีนะครับร้านนี้ นี่ปลานะครับ ตัวใหญ่ๆ ไซส์บิ๊กๆเลยนะครับเนี่ย เป็นปลาทับทิมนะครับ ตัวน่ากินมากนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับตัวนี้ ใหญ่ๆไซส์บิ๊กๆนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ร้าน ทั่วไปนะครับร้านขายสินค้าทั่วไปนะครับ ร้านนี้จะเป็น ร้านนี้จะเป็นเมนู พวก เบคอนนะครับ ไก่ย่างชีส หมูหมักชีสนะครับปูอัดชีสนะครับของโซนนี้
พี่สู้หรือเปล่า สู้ตาย
อันนี้มัน3 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ บางร้านก็จะเก็บร้านแล้วก็มีนะครับ แต่ว่าร้านปลาเผานี่คึกคักมากนะครับ กินพื้นที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ร้านข้างหน้านี่เป็น เจ๊ลุงข้าวขาหมูนะครับ คึกคักมากนะครับผมมา2 ครั้งแล้วก็ บรรยากาศตลาดหน้าศาลนี่ค่อนข้างจะคึกคักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านไส้กรอกนะครับไส้กรอกหน้าศาล ต่อไปก็จะเป็นซุกี้กระทะร้อนนะครับ
ข้าวขาหมูกรอบก๋วยจั๊บ ข้าวหมูแดง เป็ด
โซนต่อมาก็จะเป็น ราดหน้านะครับร้านหน้ากกหัวนะครับ คึกคักมากนะครับบรรยากาศ เวลา3 ทุ่มกว่านะครับตัวนี้ ที่ตลาดหน้าศาลจังหวัดชลบุรีนะครับ
ไม่เอาแล้วคนไหล
ร้านต่อมาเป็น ข้าวหมูแดงหมูกรอบนะครับ บรรยากาศคึกคักมากนะครับ เวลา3 ทุ่มกว่าแล้วก็ยังคึกคักอยู่นะครับ คึกคักมากนะครับ สำหรับบรรยากาศ ตลาดหน้าศาลนะครับจังหวัดชลบุรี นี่เป็นทุเรียนนะครับฝั่งนี้ เป็นขนมเบื้องนะครับขนมบ้าบิน ร้านก็ปิดไปหลายร้านแล้วนะครับผมเพราะว่ามัน3 ทุ่มแล้วนะครับ3 ทุ่มกว่าแล้ว
เดี๋ยวป้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวขยับ
เดี๋ยวเราจะวนกลับแล้วนะครับ เพราะว่าร้านค้าปิดไป หลายร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายฝั่งนี้ดีกว่านะครับ วนกลับมาถ่ายฝั่งนี้ดีกว่า ร้านฝั่งนี้จะเป็นข้าวต้มปลานะครับ ข้าวต้มปลาราชา โอ้ต่อคิวกันเพียบเลยนะครับร้านนี้ บรรยากาศคึกคักมากนะครับ
ไม่ค่ะขอบคุณค่ะ ไม่มันใส่ข้าวไม่ได้เพราะน้ำมันน้อยอ่ะ
ฝั่งนี้เป็น นมสด น้ำผลไม้ปั่นนะครับฝั่งนี้
ไอ้ถังมีน้ำไหมขอหน่อย
ฝั่งนี้เป็นโจ๊กหมูนะครับ ก๋วยจั๊บน้ำข้นเส้นเล็กนะครับ โจ๊กก๋วยจั๊บ อันนี้เป็นไส้กรอกอีสานนะครับแหนม ปลาลายนะครับ ฝั่งนี้เป็นหอยทอดนะครับอุ้ย หอยทอดกระทะร้อนนะครับฝั่งนี้ หอยทอดกระทะร้อนนะครับ นี่เป็นน้ำผลไม้ปั่นนะครับ คนก็รอคิวเพียบนะครับ ฝั่งนี้เป็นซุกี้นะครับอาหารตามสั่ง ฝั่งต่อมาก็จะเป็นร้านยำแซ่บเวอร์นะครับ ร้านเปิ้ล ยำแซ่บเวอร์นะครับ เขาก็เริ่มเก็บร้านกันแล้วนะครับเพราะมัน3 ทุ่มกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านยำจิ๊ดจ๊าดนะครับ ร้านต่อมาก็จะเป็น แมลงทอดนะครับอันนี้ก็ แมลงทุกชนิดนะครับอยู่ที่นี่นะครับ อยากกินแมลงชนิดไหนก็มาร้านนี้นะครับ แมลงทอด อันนี้เป็นขนมจีบนะครับ6 ลูก 20
อาจารย์เราค่อยมาทานนะ
อันนี้เป็นร้านหมูพวงนะครับ10 ปี 1 หมูพวงละ10นะครับ
ไม่ต้องรีบ งานมีวันที่เท่าไหร่ ของยัง9ป่ะ9หรือ10ไม่ควายเพราะว่ามัน
ร้านฝั่งนี้เริ่มปิดกันหมดแล้วนะครับ ด้านหน้าก็เป็น ผัดหมี่โคราชนะครับ ผัดหมี่โคราช ร้านปลาเผาเนี่ย มีทั้งหมดสามร้านนะครับที่เห็น ก็มีร้านชบานะครับ ชบาราชาปลาเผานะครับ ร้านชบา อีกอันหนึ่งก็จะเป็นร้าน มหาราชาเมี่ยงปลาเผานะครับ ฝั่งนี้นะครับมหาราชาเมี่ยงปลาเผา แล้วอันสุดท้ายก็จะเป็นไผ่นะครับไผ่ราชาปลาเผานะครับ สำหรับปลาเผาเนี่ยโอ้ คึกคักนะครับร้านปลาเผาเนี่ยคึกคักมาก มีที่นั่งให้นั่งกัน ค่อนข้างจะดีนะครับ สำหรับร้านปลาเผา บรรยากาศคึกคักมาก แต่ว่าร้านไผ่ราชาปลาเผานี่รู้สึกว่าจะใหญ่สุดนะครับ ไผ่ราชาปลาเผา เป็นร้านใหญ่มากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคนะครับผมครับสวัสดีครับ